อันนี้อัปเดตมาใหม่เลยนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Pro Max เนี่ยได้ใช้แอปนี้อย่าง แน่นอนนะครับ ใครที่ แต่พอดีผมใช้ในเวอร์ชัน iPad นะและยังไม่มี iPhone 15 <laughs> รอยอด follower ครบ 50,000 เมื่อไหร่เดี๋ยว พอบอยซื้อ iPhone 15 ให้นะครับ นั่งยิ้มแห้งๆอยู่ข้างๆอ่ะหมุนใหญ่เลย ฟึบ อ่ะไม่มาเดี๋ยวผมปิดก่อนปิดใหม่ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับฟึบ อึ๊บ มาแล้วนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ นะ สำหรับ แอปนี้นะครับ Black Magic Cam นะครับ หน้าตาเป็นไง ดูดีนะครับ ที่สำคัญ ฟรีอีกด้วยนะครับ ฟรีอีกด้วยนะฮะใครที่ใช้ iPhone ทุกรุ่นก็สามารถที่จะใช้งานแอปนี้ได้แบบฟรีๆเลยครับ มาดูครับฟีเจอร์เด่น ของแอปนี้ก็มีทุกอย่างที่ แอป ถ่ายวิดีโอมืออาชีพเขามีกันนะครับ นี่เห็นข้างบนนะฮะ เลนส์นะครับ frame rate นะครับ shutter speed ครับ ISO นะครับ แล้วก็มี time code ให้ด้วย white balance นะครับ มี tint นะครับ บอกว่าเป็นถ่าย 4K ได้นะครับ ด้านล่างมี histogram นะครับ ให้เราดู ค่าสีมี ว่าบอกว่านี่ฮาร์ดดิสก์เราเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีมิเตอร์สำหรับ วัดเสียงด้วยนะครับ สามารถที่จะ จิ้มโฟกัสได้นะครับ จิ้มปั๊บนะ จิ้มปุ๊บไปโฟกัสนู่นข้างหลังนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านขวาด้านนี้นะ ก็จะมีอันนี้นะครับเป็น เรียกว่าแถบมิเตอร์ต่างๆ ให้ใช้งานนะครับ เริ่มจากอันแรกก็เป็น เรียกอะไร zebra เนี่ยกด on ตรงนี้ครับ นี่อาจจะตั้ง zebra เท่าไหร่ก็ได้ในการวัดแสงนะครับ เห็นไหมครับ zebra มันขึ้นตรงนี้ 75 ถึง 100% นะครับ ก็สะดวกสำหรับ ใครที่ใช้ zebra เป็นนะครับ ต่อไปครับเป็น เรียก peaking focus นะครับเห็นไหมก็จะมีสีแดง ให้เรานะครับ ใช้งานเปิดปิดตรงนี้นะ ต่อไปช่อง grid ครับ grid ก็คือนี่เห็นไหม กด 9 ช่องปิดเปิดได้นะครับ มีแบบนี้ mark ให้เราจะเป็นแบบจุด เพียบนะครับ เต็มไปหมดนะครับ ต่อไปเป็นอันนี้ครับ เราสามารถจะ เนี่ย เลือกสัดส่วนภาพได้ พวกกล้องโปร พวกกล้อง cinema เขาจะ ทำให้เราได้นะครับ ว่าจะใช้อัตราส่วนภาพเท่าไหร่ เนี่ยมันจะ Crop เข้ามาเห็นไหมมันจะจางๆนะไม่แน่ใจว่าในไลฟ์เห็นหรือเปล่านะครับมันจะจางๆข้างๆนี่ก็จะทึบๆไอ้ตรงนี้ก็จะแสดงผลนะครับเอาไปใช้งานได้นะครับต่อไปเป็น นี่ crop พวกนี้นะครับอันนี้ถ้าใครใช้ทางภาพยนตร์ก็จะรู้ว่าเอาไปใช้งานได้ต่อไปเป็น อันนี้เป็นอุณหภูมิสีนะครับซึ่ง อันนี้ลึกไปผมไม่แน่ใจนะครับต่อไปเป็น LUT นะครับ สามารถจะใส่ LUT ได้นะครับ Look of Table ได้ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนจะได้เห็นชัดๆปิด Zebra ปิดนี้ไปก่อน Peaking LUT นี่ฮะเปิดปุ๊บ เฮ้เห็นไหมสีมันเปลี่ยนแต่ตอน Record มันจะไม่ได้ Import LUT เข้าไปในไฟล์วิดีโอนะครับ นี่เปลี่ยนได้ เป็นไง นี่แค่ฟังก์ชันแรกเองนะครับ ยังขนาดนี้แล้วใช้งานฟรีด้วยสำหรับแอปนี้นะครับ ปิด LUT ก่อนปิด LUT ก่อนปุ๊บสว่างสว่าง ต่อไปเป็นโฟกัสครับอันนี้ที่2นะเนี่ยโฟกัสเลื่อนโฟกัสได้ ใช้งานคู่กับ Peaking ก็จะ สะดวกนะครับเปิดปุ๊บ ก็จะรู้ว่าโฟกัสเข้าไม่เข้า นี่เห็นไหมเข้าตรงนี้แดงเถือกนะครับ แต่ถ้า อันต่อไปนะ ปิด peaking ก่อนครับเยอะจัดนะ อันนี้นะโฟกัสนะ ต่อไปเป็น ISO ครับ ISO นี่เห็นไหม ISO มันจะเพิ่มหมุน เรา auto ได้เลือก auto ให้แสงมันจัดการนะครับ ในตัวของแอป iPhone มันสามารถที่จะนี่ได้นะ ล็อก ISO ได้นะครับ แต่ว่านี่เวอร์ชัน iPad ก็จะ bug หน่อยนะมันยังไม่เสถียรนะครับแอปเพิ่งจะเปิดตัวนะครับ ต่อไปเป็นปุ่ม Record นะครับปุ่มใหญ่เลยนะครับ นี่กดปุ๊บแดงเถือกนะครับใช้งานเห็นชัดเจนว่าเรา Record แล้วนะครับปิดนะครับต่อไปเป็นกันสั่นครับมีให้เลือกทั้งหมด3แบบ นะ Cinema Standard ก่อนนะครับ Cinematic แล้วก็ Extreme นะครับ มีทั้งหมด3แบบให้เลือก ต่อไปเป็นการเลือกกล้องครับซูม นี่ซูมได้นะ zoom in zoom out นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เหมือนจะเป็น slate นะว่าใช้ใครที่ใช้พวก งาน cinema เขาจะต้องใช้กันพวกนี้นะครับเวลาตัดต่อ มีให้ครบนะครับ ต่อไปนะครับแถบตรงนี้ครบแล้วมาดูแถบต่อไปด้านขวาสุด ตรงนี้ครับ media ปึ๊บ นะ ก็จะ บอกว่าเราถ่ายไฟล์อะไรไปนะครับเก็บไว้ตรงไหน มี Blackmagic Cloud วันนี้สำคัญนะครับถ้าใครซื้อ Cloud ก็ สามารถจะโยนไฟล์ขึ้น Cloud แล้วไปตัดต่อบน DaVinci Resolve ได้เลยนะผมเห็นในตัวอย่างของ ไอ DaVinci Resolve 18.6 นะ อันเนี้ยสุดนะครับ ถ้าใครซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ สะดวกเลยนะครับ ตัดถ่ายปุ๊บ อัพขึ้นคลาวด์ตัดต่อบนแอปได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอให้อัปเดตมาก่อนนะฮะ ต่อไปนะครับแชทอันนี้น่าจะเกี่ยวกับ Blackmagic Cloud นะครับ เราข้ามไปก่อนนะครับ มาดู setting กันครับว่ามัน setting อะไรได้บ้างนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ดูอันแรกครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มันจะมีนี่เมนูอยู่ประมาณนี้นะ Record Camera Audio Monitor Media LUTs นะครับ LUTS นะครับ แล้วก็ Blackmagic Cloud Reset About นะฮะ ก็จะบอกว่าเวอร์ชันอะไรนะครับ มาดูที่ตัวแรกครับ Record นะครับ ทางขวานี้นะ นี่ไฟล์ codec ที่เราสามารถจะ Record ได้ นี่ครับ เห็นไหม Apple ProRes 4444 แม่เจ้า คุณจะ Record ยังไงครับนะฮะ มี H นี่ครับ 422 HQ ProRes 422 ProRes 422 LT นะครับสำหรับใครใช้ iPhone รุ่นใหม่ๆ ที่ถ่าย ProRes ได้ก็สุดยอดนะครับทำงานกันแบบไฟล์ใหญ่โคตรนะฮะ ต่อไปนะครับ Resolution แน่นอนครับ iPhone ถ่ายได้แค่ 4K นะครับ ก็ 4K นี่ Color Space นะครับ สามารถจะได้ 2 แบบนะฮะ iPad รุ่นนี้ได้ 2 แบบ ไม่แน่ใจว่ารุ่น iPhone รุ่นใหม่ๆ สามารถจะใช้ Color Space อื่นๆ ได้หรือเปล่านะครับ PT หรือว่าละRec 709 นะครับมี Time Code Display นะครับ ให้เลือกใช้นะครับ นี่มี Time Lapse Record นะฮะ อันนี้อะไรนะ If Media Drop Frame Alert น่าจะเกี่ยวความร้อนนะตรงนี้นะครับ แจ้งเตือนได้นะครับต่อไปครับเป็นแถบของ Camera นะครับนี่ก็จะมี <laughs> Anamorphic De-squeeze นะครับ สามารถจะเปิดได้นะครับเนี่ย 1.33 1.55 ใครใช้เล่นอะไรนะ Anamorphic ก็สามารถจะใช้งานได้นะครับนี่เปิด Vehicle Video ที่เราตั้งเปิดได้นะครับ Lens Correction นี่พวกนี้ก็นะ Mirror Front นี่สลับกล้องให้เรา สามารถที่จะ Shutter Speed นะครับ เปลี่ยนเป็น Angle ได้นะ นี่ Angle นี่เห็นไหมจะเป็น shutter แบบ Angle นี่เลือก Angle ใครถนัด Angle ก็จัดไปครับ แต่ผมไม่ถนัดนะ Speed เหมือนเดิมดีกว่าครับนี่ประมาณนี้นะฮะ Toggle Record อันนี้ น่าจะเป็นการ ส่งเสียงนะ ต่อไปเป็น Audio ครับ ก็เลือกได้นะครับ ถ้าเราต่อนอกมันก็จะขึ้น ให้เรานะครับว่าใช้งานอันไหน Audio Format นะครับ ก็มีนี่ Linear มี ไฟล์นี้ไฟล์ Fault นะครับ Audio เป็นนี่ Mono Duo Mono เป็น4 Channel ด้วยนะ โอเค เอาสิ Simple Res Simple Res ได้ 44.1 กับ 48 นะครับ แล้วก็มิเตอร์นะนี่ก็ใครใช้แบบไหนก็เลือกเอา ตามชอบตามงานของคุณนะครับมอนิเตอร์นี่ก็สามารถจะ เปิดได้ตั้งค่าได้ว่าจะใช้ สีอะไร Peaking Color Line Focus อันนี้จะเป็นสีอะไรตั้งได้ Guide Opacity จะเอากี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย มี Clean HDMI ด้วยนะ น่าจะต่อเป็น ไลฟ์กล้องไลฟ์ได้นะครับ อันนี้ ก็สามารถที่จะทำงานได้ Display Histogram นะจะเปิดไม่เปิดเนี่ยอะไรเปิดไปหมด Media อันนี้สำคัญนะครับ Media เราสามารถที่จะ Record ไฟล์นะครับ ทั้งในเครื่อง iPhone ของเราหรือว่า จะ ใช้งาน ใน Hard Disk SSD ได้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันเด็ดที่ iPhone 15 มีนะครับ คือ USB Type C นะครับ ใน Present ของ iPhone 15 เนี่ยเขาก็บอกชัดเจนว่าสามารถจะ Record ผ่าน เจ้าอันนี้ได้ ซึ่งแอปอันนี้ Blackmagic Cam สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะฮะในเราดูตรงนี้ก่อนนะฮะก็จะมี อัปโหลดคลิปเนี่ยถ่ายปุ๊บจะเป็น Proxy หรือจะเป็น Original หรือ Proxy ด้วยนะครับ เลือกได้ แล้วก็อัปโหลด Auto Upload to Selected Project อันนี้น่าจะต้องใช้กับร่วมกับ Blackmagic Cloud นะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ Save Clip to นะครับ มีให้เลือกนะครับ in app เท่านั้นหรือว่า in app และ Photo Library ก็คือในแอป Blackmagic Cam แล้วก็ใน Photo Library ด้วย แล้วก็อันนี้ครับสิ่งสำคัญคือไฟล์ ในไฟล์ครับแอปไฟล์ก็คือเราสามารถที่จะ ต่อ USB Hard Disk ที่เป็น <coughs> SSD แบบนี้นะครับนะ ถ้าเป็นแบบจานหมุนใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้ SSD ที่เป็น Type C เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้เดี๋ยวผมต่อให้ดู ออกมาก่อนนะครับ cancel ไปก่อน นี่ต่อ ปึ๊บ นี่นะครับต่อแล้วนะครับ ในไลน์อาจจะไม่เห็นนะครับเสร็จปุ๊บเราเลือกตรงไฟล์ครับ นะเสร็จนี้กด back เข้าไป กด browse นะครับเลื่อนลงมาเห็นไหมครับจะเจอฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ Siri WD SSD ครับเลือกเข้าไปนะครับ นี่ครับก็เป็นโฟลเดอร์ในฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดนะครับผมตั้งไว้แล้วนะครับนี่ Black Magic Cam คุณต้องไปตั้งโฟลเดอร์ในแอปไฟล์ก่อนนะครับแล้วก็ มาเลือกได้นะครับ นี่นะ ผมได้ลองถ่ายวิดีโอไว้คร่าวๆสักแป๊บนึงแล้วเห็นไหมมี proxy ให้ด้วยนี่ เราเลือกเป็น proxy กับนั่นนะครับ นี่แล้วก็กด Open เห็นไหมครับมันจะเลือกติ๊กถูกที่ไฟล์ Black Magic Cam ครับโฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้นะครับ นะกลับมาที่ Camera ครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนไปครับจากรูป iPhone กลายเป็นรูปฮาร์ดดิสก์ครับ นี่ครับกลายเป็นรูปฮาร์ดดิสก์นะแล้วก็บอกความจุด้วยว่าตอนนี้ ใช้ไปแล้ว 49% นะเหลือใช้ 49% ก็คือ 24 ชั่วโมง คุณถ่ายไปเลย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน format เป็น นี่ดีกว่า เปลี่ยนเป็น 444 เลย ดูซิว่า จะได้เท่าไหร่ เห็นไหมครับลดลงครับเหลือแค่1ชั่วโมง กับอีก2วินาที ผมลองถ่ายเล่นๆว่าจะใช้มันจะได้ไฟล์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ สำหรับอันนี้ กดถ่าย 444 4K auto ทั้งหมดนะครับอันนี้เว็บไปแล้วครับ นะครับฮาร์ดดิสก์แดงเถือกเลยครับ นี่5วิ6วิ สัก10วิแล้วกันนะฮะ เราก็เล่นหน่อยนะครับจะได้มี movement เคลื่อนไหวนะครับ12วิแล้วโอ้ยพอก่อนหยุดครับ นี่ครับทีนี้เรามาดูที่ media นะฮะกล้องมันจะ หมุนนะอันนี้ ไฟล์เลือกได้ใช่ไหมในนี้ไหม ใช่อันนี้นะครับ นี่ ดูขนาดไฟล์ครับ 1.98 กิกนะครับ15 วิ ใหญ่โคตร นะนี่เขาจะบอกรายละเอียดหมดนะครับ แต่อันนี้อยู่ในแอปนะ อันนี้อยู่ในแอปนะแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ใน ฮาร์ดดิสก์นะเดี๋ยวดูในฮาร์ดดิสก์ครับ เพราะว่าเรา record ใช่ไหม ที่ ไหนเดี๋ยวนะ อ๋อต้อง media นี่ใช่ไหม นี่มันจะ save ในแอปด้วยนะครับ แล้วก็ในไฟล์แอปไฟล์นะครับนี่แอปไฟล์โอ้ยโทษที นะครับแล้วก็ไปที่ SSD นะ Blackmagic Cam นี่ครับไฟล์นี้ครับโอ้โห ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ เห็นไหมครับ 2.12 กิกครับ หมุนให้ดูครับนี่ครับไฟใหญ่โคตร นะฮะสมมติว่าภาพชัดมากเลยนะ รายละเอียดชัดมากเลยนะครับ พอเราหมุนภาพเนี่ย นะฮะ เนี่ย 2.2 กิกเดี๋ยวผม ขออนุญาตเซฟไปใน ฮาร์ดเครื่องนะฮะในเครื่อง ไปดูกัน ไม่ไปเหรอ เดี๋ยวนะ น่าจะใหญ่มั้ง แป๊บนึงนะ เซฟวิดีโอ ใหญ่จัดมันจะมาไหม มานี่ มาดูตรงนี้ครับรูปตัว i ครับ รายละเอียดมาหน่อย นี่ครับขึ้นว่า ProRes ตรงนี้นะครับ นี่ ProRes นะครับ HDR <laughs> ไฟล์ใหญ่มาก15วิ2กิก <laughs> ลบก่อนนะครับฮาร์ดดิสก์เต็มนะฮะ นะครับ นี่ครับแอปนะครับ มันต้องหมุนหนึ่งนะเพราะว่ามัน bug นะ มันเป็นเวอร์ชั่นของ iPad มันไม่ได้รองรับ กับ iPhone เอาถอดก่อน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดก่อน เรามาลองก่อนที่ iPhone 15 จะออกนะฮะผมว่าเหมือนกันนะครับ iPhone 15 ออกมาแล้วก็ใช้งานได้แบบนี้นะครับนี่มันกระพริบเพราะว่าเราไม่ได้ต่อ เราต้องไปเลือก มีเดียใหม่เป็น in app นะครับ อุ้ย นะ มันไม่ได้เพราะว่าเราเลือกเป็นสีเราเลือกเป็น ProRes ไง Setting กัน Record เอาธรรมดาพอนี่ ครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ Setting อ๋อถึง Media เนาะ ก็อย่างที่บอกครับสามารถที่จะใช้ Record ผ่านฮาร์ดดิสก์ได้เลยนะครับ แล้วก็นี้ Save Data Location นะครับโอเคไฟล์ก็ Blackmagic Camera หรือว่า iOS นะครับอันนี้เป็น LUT นะครับ เราสามารถที่จะใช้ LUT ได้นะครับเราเข้าไป นี่ เนี่ยเราอัปโหลดอัพ LUT <laughs> เราอัปโหลด LUT นะฮะเข้าไปนะครับเรามีไฟล์ LUT อยู่ในเครื่องนะครับ ผมมีอยู่ในนี้Blackmagic ในนี้ สมมติผมลองอันนี้ กด Open นี่ครับ มันจะขึ้นมาเห็นไหม เดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูนะว่าเปลี่ยน LUT แล้วเป็นไงอันนี้แล้วกัน เสร็จปุ๊บ ใช้งานยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังเปิดใหม่ นี่เห็นไหมสีเปลี่ยนคุณเห็นปะ นี่ เปิด LUT แล้วสีเปลี่ยน เดี๋ยวผมลอง setting ใหม่มันจะใช้งานยากนิดนึง10 เห็นไหมสีมันเปลี่ยน แต่มันแค่นี่เห็นไหม ในดูในกล้องจะเห็นชัดเจนไหมนะครับ แต่ว่าเนี่ย ชัดเจนนะครับว่าสีมันเปลี่ยนนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับสำหรับแอปนี้นะครับ แล้วก็ Blackmagic Cloud นะครับ ก็ ไป sign in sign out ใน คอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้ฟังก์ชันนี้ Blackmagic Cloud นี้ก็ผมว่าเด็ดนะ ลองดูใน ที่ต่างๆครับเขา present ไว้อย่างดีเลยนะครับนะ ก็นี่คือทั้งหมดนะครับของ แอป Blackmagic Cam นะครับ ซึ่งผมว่า อีกหน่อยจะเปลี่ยนโลกการถ่าย แน่นอนบน iPhone บน iOS device นะครับ USB Type C มาคุณก็ ซื้อ Record นี่ได้เลย ผมใช้ประจำนะฮะ เวลาตัดต่องานผมก็ใช้ตัดต่อบนนี้นะครับเนี่ย ดาวินชีนะครับ เนี่ย อันนี้ยัง 18.5 อยู่นะ อันนี้แถมให้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์มันแดงเลย เพราะว่าผมไม่ได้เสียบฮาร์ดดิสก์ผมตัดบนไฟล์ฮาร์ดดิสก์เนี่ยทำให้ดู เสียบฮาร์ดดิสก์ครับ ปึ๊บ รอสักครู่มาไหม มาไหม มาไม่มา มาไม่มา มันจะมาแล้วนะ ดูไฟล์หนึ่ง เสร็จแล้วเปิดอีกที ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมมาแล้ว มาแล้วผมตัดงานบนนี้นะครับทำสีทำอะไร เด็ดเลยครับ สองกล้อง ทำสีได้เนี่ยผมก็ ทำประมาณนี้ครับ iPad Pro M1 ก็ทำได้ประมาณนี้ก็กระตุกละ ผม ใช้งานได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าเราจะเลือกสี อย่างตรงเนี้ย มันเป็น2กล้องครับ อันเนี้ยใช้ iPhone กับใช้ Canon ถ่าย เนี่ยไทม์ไลน์นี้เป็น iPhone นะครับไทม์ไลน์นี้เป็น Canon ซึ่งเดี๋ยวผมเปิดสี ดิจิทัลให้ดู ปิดนี้ไปก่อนปิดนี้ไปก่อน เนี่ย เห็นปะไม่เหมือนกัน ปึ๊บ เว้ยไหน หายไปแล้ว อ๋ออยู่นี่ อยู่ไหนอะ โหนดอยู่ไหนอะ อยู่นี่ เอ้ยขึ้นมา ปิดก่อน โหนดหาย กลับมาไหมกลับมา เห็นไหมครับ ทำสีแล้วมันก็ ปึ๊บเนี่ย กระตุกนิดนึงแต่ก็ใช้งานทำงานเดินทำงานได้อยู่ครับ เนี่ยก็ลื่นๆนะเพย์ได้อยู่ 4ไทม์ไลน์ นะครับ4เส้นอันนี้ไปถ่ายเป็น 4K มานะครับ ก็ใช้งานได้สะดวก iPad ตัวเดียวก็ตัดงานได้ แบบ ซีเรียสกึ่งซีเรียสนะครับ ก็นี่นะครับ วันนี้มาไกลใช่ไหมแอป หมุนอีกแล้วต้องหมุนอีกแล้ว <laughs> แอปเป็นบั๊กนะครับสำหรับ Black Magic Cam เนาะ for iPhone นะครับพอดี เอามาใช้ใน iPad ให้ดูนะครับว่ามัน สามารถที่จะต่อ SSD Record บนนี้ได้เลยนะครับนี่แหละครับ iPhone 15 Pro Pro Max เตรียมตัวเลยครับ ไม่ต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ใหญ่ก็ได้ครับซื้อฮาร์ดดิสก์แยกนะฮะ ผมว่าสัก 512 น่าจะพอสำหรับคนถ่ายวิดีโอนะครับ 256 ผมว่าต้องคอยลบบ่อยๆ ผมก็ใช้อยู่นะตัวที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ 12 Pro Max ก็ 256 นะครับ ถ่ายเสร็จก็ต้องคอยลบไฟล์นะครับโยนเข้าฮาร์ดดิสก์โยนเข้าอะไรนะครับ วันนี้ก็คงเท่านี้ครับสำหรับไลฟ์นี้ครับสำหรับ Black Magic Cam นะครับเปลี่ยนโลกแน่นอนนะครับสำหรับการ ถ่าย คอนเทนต์บน iOS ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ